เข้าเข้าสู่พลังงานใหม่นะคะ จะมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตเราบ้างหากคุณผ่านมาเจอคลิปนี้คุณอาจจะได้รับการ guideline จากจักรวาลนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่แล้วก็พลังงานผู้อ่านนะคะ รับฟังเป็นแนวทางได้เลย ถ้าเกิดว่าเอ่อ พลังงานตรงกันนะคะ ขอดูพลังงานณปัจจุบันของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็พร้อมรับโอกาสใหม่ๆนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยอาจจะมีความลังเลหรือว่าความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างที่ต้องเผชิญอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ พลังงานณปัจจุบันของคุณนะคะ อยู่ในช่วงของการที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านนะคะ เอ่อหรือคุณต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อก็มีความเป็นไปได้นะ มันเป็นจังหวะชีวิตของคุณค่ะ ที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้นะคะ มีสิ่งใดที่คุณจะต้องเลือกหรือเปล่า ไพ่ที่สะท้อนออกมาคือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ ช่วงจังหวะนี้ค่ะ มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอะมีโอกาสใหม่เข้ามา แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่สำคัญของคุณมากๆเลย ในหน้าไพ่นะคะ พลังงานชี้ให้เห็นว่าในช่วงนี้คุณควรนะคะ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะ อย่าปิดกั้นนะคะ โอกาสให้กับตัวเอง เพราะว่ามันมีไพ่สองดาบมานะคะ อืม การเงินในตอนนี้ถือว่าอยู่ในในช่วงเวลาที่มั่นคง พอสมควรคุณมีความสามารถที่จะ หาเงินได้นะคะ หรือ บรรลุหาเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณตั้งเจตนารมณ์เอาไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ดีนะคะ แต่ครูสามีความรู้สึกว่าคุณกำลังเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานใหม่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่า จะมีอะไรนะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบ้างขอสามใบนะคะ จะมีสิ่งใดนะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบ้าง เอ่อบางคนนะคะ เข้าสู่พลังงาน เอ่อสายจิตวิญญาณนะคะ มีควีนถ้วยออกมา อันนี้เป็นพลังงานที่เขาพูดถึงลักษณะการเชื่อมโยงนะคะ กับความรู้สึกตัวเอง หรือว่าการเข้าถึงจิตภายในของตัวเองมากขึ้นก็ได้ ในช่วงนี้เหมือนวิ่งกลับหา ภายในของตัวเองอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ในบางคนในช่วงจังหวะนี้นะคะ พบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆนะคะ มีความรู้สึกลึกซึ้งนะคะ อืม ช่วงนี้จะดูแลตัวเองเป็นพิเศษ อยู่กับตัวเองเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่คุณมีความอ่อนโยนให้กับตัวเอง แล้วก็มีความเข้าใจให้กับตัวเองมากขึ้น เอ่อ พลังงานเขาบอกว่าให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณให้มากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นจะนำคุณไปในสู่สู่ในสิ่ง